นกอะไรก็ไม่รู้ บินหลงเข้ามาในบ้าน นกหรืออะไรนะ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆละ ตัวอะไร ใหญ่เหมือนกัน นกอะไรนะ บินเข้ามาหลงอยู่ในบ้าน บินไปบินมา โอ้ ตัวใหญ่จังเลย นกอะไรอ่ะ ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ ตัวอะไรอ่ะลูก นกอะไรคะ บินโฉบไปโฉบมาอยู่ในบ้านหลายรอบแล้ว อุ๊ย มองไม่ออกนกอะไรอ่ะ ตัวดำๆด้วย นกอะไรเนาะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ หนูเป็นนกอะไรอ่ะลูก ใครเลี้ยงไว้แล้วก็บินหลงมาหรือเปล่าลูก หืม บินหลงมาหรือเปล่าคะ มองไม่เห็นเนาะ มันมืด ต้องเปิดไฟ น้องคงจะตกใจ ต้องไปเปิดไฟดู สีดำๆ นกอะไรนะ นกอะไรลูก ทำไมมาหลงเข้ามาอยู่ในบ้านนะลูก นกอะไรคะ ตัวดำๆด้วย นกอะไรอ่ะ ตัวดำๆอ่ะ ว่าไงอ่ะลูก ลงมาไหมคะ เดี๋ยวเปิดไฟดูหน้าหน่อยนะ หนูเป็นนกอะไรอ่ะลูก ขอเปิดไฟดูหน้าหน่อยนะ นกอะไรเนาะ นกหรือไก่ ตัวใหญ่จัง สีดำๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เปิดไฟดูก่อนนะ เปิดไฟดูหน่อยนะ อุ้ย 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 บินไปละ อุ้ย อุ้ย ลูกแม่ แล้วหนูก็ชนหลังคาอยู่นั่นแหละ ทำไมหนูไม่บินลอดต่ำกว่านี้ลูก หนูจะได้ออกไปได้ บินชนหลังคาไปมาอยู่นั่นน่ะ เนี่ย บินไปอยู่เกาะตรงนู้นอีกละ ไม่รู้นกอะไร